เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หกสี่ ที่ผ่านมาทางตัวผมเองเนี่ยครับก็ได้มีการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็คุยในเรื่องที่ไปศาลมาเมื่อวันนัดพร้อมนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยนะครับทางทนายตั้มก็ได้มีการโฟนอินเข้ามานะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันจนเป็นประเด็นที่ทาง ชุมชนของกกอกนะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับที่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องกกอกเนี่ยนะครับก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของค่าจ้างทนายความนะครับในเรื่องค่าจ้างทนายความของทนายตั้มนะครับในคดีของน้องชมพู่เนี่ยจริงๆในช่วงแรกที่ทนายตั้มมาเนี่ยครับก็ได้มีการประกาศไปแล้วนะฮะว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ยทนายตั้มมาทำฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าทนายความนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีในเรื่องของเวลาทนายตั้มมานะครับลุงพลป้าแตนอาจจะเลี้ยงข้าวบ้างหรือว่าจองที่พักหรืออะไรไอ้พวกนี้นะครับซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับก็ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าปัญหาคือค่าจ้างทนายความค่าวิชาชีพค่าเสียเวลาหรือว่าค่าที่มาศาลอะไรพวกนี้นะครับทางทนายตั้มก็บอกว่าในส่วนนี้นะครับก็ฟรีนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับผมซึ่งหลังจากที่ทนายตั้มประกาศไปเนี่ยนะครับก็ได้มีการถูกร้องเรียนเรื่องมัญญาทนายความนะครับซึ่งทนายตั้มก็ น่าจะกำลังเคลียร์ในเรื่องนี้อยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องของทนายตั้มที่ต้องแก้ไขในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของคดีความนะครับก็ได้มีประกาศในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ทางป้าแตนก็ได้มาพูดคุยผ่านทางช่อง YouTube ของป้าแตนเองนะครับว่าเออเขาก็ไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าทนายอะไรแต่อย่างใดนะครับให้กับทนายความนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ป้าแตนออกมาคุยนะครับก็เป็นนั้นว่า เอาตามนี้นะครับก็คือทางทนายตั้มก็ประกาศไปชัดเจนนะครับว่า ในส่วนของค่าทนายคดีน้องชมพู่เนี่ยก็ไม่ได้มีการคิดเงินนะครับผมส่วนตัวผมเองนะครับทนายรัชพลศิริสาครนะครับแล้วก็พี่โจอาคมคงสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นทนายความอีก ที่มาร่วมทำงานกับทนายทนายตั้มนะครับตัวผมเองแล้วก็พี่โจ้เนี่ยนะครับไม่ได้มีนิติสัมพันธ์อะไรกับลุงพลเพราะว่าลุงพลไม่ได้จ้างผมกับพี่โจ้นะครับแต่ว่าทางทนายตั้มดึงเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะเรียกค่าทนายความนะครับก็คงเรียกจากทางทนายตั้มนะครับไม่เกี่ยวกับทางลุงพลแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมไม่เกี่ยวข้องกับลุงพลนะฮะที่มาทำคดีนะครับถ้าผมจะเรียกค่าทนายความก็คงเอาจากทางทนายตั้มนะครับผมนะฮะในส่วนที่เป็นประเด็นร้อนอยู่นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยยังติดตามกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วในอนาคตจะเป็นยังไงทนายตั้มกับลุงพลจะยังไงอะไรกันเนี่ยครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ผมว่าก็คงไม่มีอะไรหรอกนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าในอนาคตคืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ตัวผมเองนะครับก็ขอติดตามนะครับแล้วก็อยากให้ ทุกเรื่องนะครับจบลงด้วยดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นในอนาคตครับผม